สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าแคมป์ไฟค่ะ วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นแบบสาวสาวและหนึ่งหนุ่มนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องเล่าสนุกๆนะคะน้องอิมขอแนะนำตัวก่อน ห่างหายไปนานกลับมาแล้วนะคะ
พี่บนค่ะ
<laughs> เจก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เจ๊บนของเรานั่นเองเคยมาหนึ่ง อี พี นะคะ และซ้ายมือของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นกค่ะ
อ่าพี่นกนะคะ ใครที่อยากได้เครื่องสำอางสวยๆนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ที่ร้านพี่นกนะคะ ที่ไหนเอ่ย
โทริโกะคิวตี้ค่ะเพจ Facebook ค่ะ
อ่า อ่า เดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างให้นะคะ แล้วนี่เลยแขกรับเชิญจากทางบ้านของเราค่ะ
สวัสดีครับ ธเนศนะครับ
พี่ธเนศนะคะ พี่ธเนศเนี่ยยังมีเรื่องที่น่ากลัวน่ากลัวอีกนะคะ ยังไม่ไปไหนนะ ยังบอกว่าเนี่ยมีอีกและเด็ดมากเลยอ่า แต่วันนี้นะคะเราต้องไปที่ออเดิร์ฟของเราก่อน เดี๋ยวเราให้พี่บนของเรานะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนี่ยเริ่มก่อนเลยพี่บนคะ เรื่องที่จะเล่าวันนี้คือเรื่องอะไรเอ่ย
คือหลายปีแล้วแหละ
อืม
ตอนที่ถ้าถ้าใครจำ อี พี ที่แล้วที่มีกลุ่มหนึ่งที่เคยไปเจอที่บางปูอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
กลุ่มเดียวกันเลยแก๊งเดิมเลยแต่สถานที่เที่ยวคือเปลี่ยนไปไปล่องแพ
แก๊งเดิ ม โอ
ที่กาญจนบุรี
อืม
้
เราก็เดินทางไปกลุ่มเดิมเลยแต่จะเปลี่ยนไปประมาณสักคนสองคนเพิ่มเติมเราก็นั่งแพไปที่แพไปถึงแพ
อ๋อมันต้องนั่งแพไปลงแพ
มันต้องนั่งเรือไปไกลมากเอามีรถก่อนนั่งรถไปต่อไปต่อเรือ
อ๋อ โอ้โห
แล้วถึงจะเข้าที่แพหลังเขื่อนได้ทีนี้พอไปถึงแพนะเราก็สนุกกันนะเล่นแพมันก็กระโดดน้ำเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ต้องเข้าใจว่าแพสภาพบ้านอะที่แพเมื่อก่อนอะมันจะเป็นแค่เป็นไม้เป็นไม้ไผ่ต่อๆกันบ้านก็เป็นบ้านไม้หลังคาก็มุงจากปกติคือเป็นแพต่อเนื่องกันน่ะสภาพก็อย่างนี้แหละแล้วนอนก็จะเรียงกันนิดนึงห้องนึงประมาณสองสามคนน่ะก็เล่นน้ำกันเสร็จก็เข้าไปในห้องมีน้องคนหนึ่ง
เออ อืม อืม ประมาณกี่โมงคะพี่บน
ประมาณสักห้าหกโมงเย็นน่ะโพเพพอดีเลย
อืม อือหือ
ก็กำลังคืออาบน้ำแล้วเพื่อจะไปทานข้าวเย็นกันแต่ทีนี้ระหว่างที่ไปทานข้าวเย็นน่ะที่กำลังจะไปก็แต่งตัวกันธรรมดาอยู่ๆน้องเขาก็สะดุ้งขึ้นมาเลยคือเราก็เล่นกันนั่งเล่นกันในห้องอะห้องนึงประมาณ
อืมอืม
สามสี่ คนนะนะก็นั่งเล่นกันอยู่อยู่น้องก็สะดุ้งขึ้นมาแล้วก็มองไปที่ประตูแล้วก็เราก็สงสัยว่าน้องเขาเห็นอะไรแล้วก็นึกว่าคนคือเพื่อนไปหลายห้องไงแล้วเพื่อนมาหรือเปล่าน้องมาหรือเปล่าอะไรก็ก็ไม่มีเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็เฉยเฉยแต่ระหว่างที่นั่งคุยกันเขาก็จะเกรงอะเกรงดูและเกรงมากเราก็ไม่ได้สังเกตว่าน้องเขาจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
เราก็ถามน้องเป็นไรหรือเปล่าไม่สบายไม่ปวดท้องเราก็เข้าใจว่าอย่างนั้นใช่ป่ะ
อืม
น้องเขาก็ไม่กล้าพูดมากอะไรก็อ่ะ ก็ยังไม่เกิดเรื่องอะไรก็ไปทานข้าวทีนี้พอกลับจากทานข้าวนี่สิ พอเปิดประตูห้องอะและเขาเป็นคนแรกที่เปิดอะ
อือหือ
พอเปิดประตูห้องปุ๊บ เขายืนเกร็งเลยอะเกร็งแบบอยู่กับประตูอะโอ้ยพูดแล้วขนลุกมาเลย
อืม
ไอ้คือเราไม่เห็นนะพี่อะไม่เห็นแต่ความที่สภาพน้องเขาอะแล้วอยู่ๆน้องเขาก็ร้องกรี๊ดขึ้นมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วหันมาบอกพี่ว่าพี่ มีคนนั่งอยู่บนเตียง
อืม
ซึ่งเราเองคือเราคิดดูแล้วกันแล้วห้องมันก็เปลี่ยนไปไหนไม่ได้อะเพราะมันเป็นแพไง กลับก็ไม่ได้นั่งเรือไปชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่านะนั่งเรือเข้าไปอะแล้วก็ไม่กลับไม่ได้ทีนี้น้องก็บอกมีคนนั่งอยู่บนเตียง ทีนี้คนเราก็ไม่กล้านอนสิก็เตียงมันจะมีสองฝั่งทีนี้มันก็ต้องมานั่งอีกเตียงหนึ่งกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งอีกเตียงหนึ่งเตียงอีกฝั่งหนึ่งอะ ทีนี้เราก็นั่งพอนั่งรอน้องเขาก็นั่งไม่ได้เขาก็นั่งมองแต่ตรงเตียงตรงนั้นอะคือนั่งทีนี้ทำให้เราผวาแล้วน้องเขาก็ต่อลนนั่งเตียงเสร็จมือเขาสั่นนะตัวเขาก็สั่นสั่นเขาบอกเขานอนไม่ได้แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนนั่งอยู่บนเตียง
อืม
แล้วก็นั่งเหมือนนั่งค้ำ อยู่บนเตียงอย่างเงี้ยซึ่งเหมือนกับว่าไม่ให้เราเข้าไปนั่งที่เตียงอะ
อือหือ
คือไม่ให้เราเข้าไปตรงนั้นนะ
เขาบอกลักษณะไหมคะลักษณะเป็นไง
เขาบอกเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งคือนั่งอยู่บนเตียงไม่ไปไหนอะ
อืม
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ไปไหนแล้วผู้หญิงเขาก็พยายามมองมาที่เขาอะแล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมองที่เขาคนเดียว
เออ
คือไม่มองคนอื่นน่ะคือมองที่เขาคนเดียวอะสุดท้ายพี่ต้องถอดสร้อยอะพี่อะมีสร้อยพระในในกลุ่มมีพี่อะแฝนพระคนเดียวเลย
เออ อือหือ
ต้องสอดพระให้เขา
อืมสุดยอด
ถึงจะสงบไม่กรี๊ดอะ
เนี่ยพอรู้จักอุ๋มอิ่มเนี่ยไม่ถอดแล้ว
อืม
เออ ถ้าถ้าถ้าเจอปัจจุบันเนี่ยไม่ถอดแต่น้องเขาบอกว่าสภาพว่าเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นอะมองเขาอยู่คนเดียวกับคนอื่นไม่มองเลยเขาก็เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยอืมนั่งสภาพ
อืมอืมอืม แล้วนอนไปเจออะไรกันไหม
ปรากฏว่าคือไม่มีใครนอนเลยอะคือนั่งกันสี่คนนั่งคือนั่งกันในเตียงสี่คนนั่งจน
ก็นั่งขดอยู่ตรงนั้น
เออเออ
จนเกือบสว่างอะแล้วพอสว่างเราก็ต้องออกมาแล้วก็กลับอะเขาคือที่นั่นเขาจะพักคืนเดียวปกติอะนะเราต้องจองแล้วว่าพักคืนเดียวอะ
โอ้โห อืม อ๋อโชคดีได้แหละพี่ที่ที่ที่น่าพักแค่คืนเดียว
กิจกรรมเพราะเที่ยง ใช่เพราะเที่ยงเราก็ต้องนั่งเรือกลับมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
อื ม โอเคเดี๋ยวเรื่องต่อไปนะคะพี่นกขา วันนี้เนี่ยเราได้โอกาสจากพี่นกเลยนะคะเรื่องที่พี่นกอยากจะเล่านี่เป็นที่ไหนคะพี่นกมันเกิดขึ้นที่ไหน
เกิดขึ้นที่บ้านก็
อ๋อพี่นกเจอเองเลยใช่ไหม
มันก็ เจอเอง
อืมอืม
คือคิดว่าน่าจะใช่ในใจก็คิดว่า
อืม
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวอยากจะมาลองถามอีกเหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เราแบบว่า เจอมันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
บ้านที่ไหนพี่นก
ย้อนประมาณไปประมาณยี่สิบปีที่แล้วตอนนั้นยังอยู่
ค่ะ
ทาวน์เฮาส์แถวพัฒนาการยังไม่ย้าย
อือหืออือหือ
ตอนนั้นก็จะอยู่กับครอบครัวของป้า
ค่ะ
ก็จะมีลูกชายเขาอยู่อีกคนนึงแล้วก็ครอบครัวเราใช่ป่ะสองครอบครัวแล้วก็ทาวน์เฮาส์แถวนั้นน่ะ
อืม
ถัดไปก็จะเหมือนแบบ the gang เหมือนกับ เออแฟนฉันที่แบบว่าวัยรุ่นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้านหลังนึงอ่ะ
อืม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 
จะเรียกว่าเป็นบ้านเด็กใต้
อืม
เพราะว่ามันพัฒนาการจะอยู่ใกล้ๆมหาลัยรามเนาะ
ค่ะ
คือเด็กใต้ที่สุราษฎร์ที่นครอะไรอย่างเงี้ยบ้านคนรู้จักกันเขาก็ใครขึ้นมาเรียนรามก็จะมาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
แล้วพอดี ลูกชายของป้า เป็นแฟนกันกับผู้หญิงคนหนึ่งเด็กใต้คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปมาหาสู่กันอะไรอย่างเงี้ยก็นิสัยดีแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า
อือหือ
ครอบครัวพี่อ่ะต้องย้ายมาที่ใหม่ พี่ผู้หญิงคนเนี้ยก็ช่วยขนของด้วยมา ทุกอย่างอ่ะช่วยยกของช่วยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็นิสัยดีนะ ก็ช่วยขนของเสร็จอะไรเสร็จมีอยู่วันหนึ่งก็ได้ข่าวว่าเขาอ่ะไม่สบายต้องลงใต้กลับไปรักษาตัวที่บ้านเป็นเหมือนกับว่าโรคเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
รักษาตัวอยู่ไม่นานอ่ะ ก็ได้ข่าวว่าเขาเสีย
ว้าว
อายุประมาณน่าจะยี่สิบต้นๆใช่ยี่สิบต้นๆเพราะว่าเราเราอ่ะอยู่มหาลัยปีหนึ่งหรือปีสองเองอืม
อืมพอเพิ่งเรียนจบอ่ะก็เพิ่งยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ตอนนั้นก็ตอนตอนที่ยังไม่เสียเอ่อลูกชายป้าก็ลงไปใต้เพื่อไปดูแลอะไรอย่างเงี้ย พอรู้ข่าวว่าเขาเสียแล้วป้าก็อยู่บ้านคนเดียวแล้วบ้านบ้านทาวน์เฮาส์เขาก็กลัวเพราะว่าปกติเขาก็ไปมาหาสู่กันเขาก็แวะมาหาที่บ้านมานอนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เขาเสียใหม่ๆ
อืม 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 อืม
ประมาณสองวันแรกอ่ะคือเราก็กลัวนะในใจก็คิดว่า เอ๊ะเขาจะมาหาเราปะวะเพราะว่าเขาเคยมาแต่เอออาจจะไม่มาก็ได้เราก็ไม่ได้สนิทกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืมช่วงนั้นเป็นช่วงที่สอบมหาลัยรามเรียนรามก็สอบตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้า กลับมาช่วงประมาณบ่ายสาม ก็พอมาถึงร้านเสร็จก็อ้าวเห็นอาโกมากับนั่งนั่งอยู่ข้างล่างกับม้าอะไรเงี้ยเขานั่งคุยกันก็แบบเขาก็กลัวไงว่าเอออาโกงใส่กลัวแหละยังยังไม่อยากกลับบ้านก็โอเคทักทายอะไรกันเสร็จก็ง่วงเนาะเพราะว่าสอบตื่นเช้าก็เลยเออบอกขอมามาขึ้นไปงีบหน่อยนะ ก็เลยขึ้นไปนอนข้างบนชั้นสามห้องนอน ไอ้ช่วงที่เรานอนในใจในใจเราก็คิดนะ หลับตาแล้วจะเห็นแบบว่าคือในใจเราก็ยังกลัวอยู่ <laughs> เพราะว่าโกมาแบบว่าเพิ่งแบบสองวันเองอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเสีย
อืม
แค่หลับตาตอนนั้นหันตะแคงหันตะแคงซ้ายหันหันเข้า หน้าต่าง ได้ยินเสียงอยู่บนหัวตรงเนี้ย เสียงสะอื้น <gasps> อย่างเงี้ยสองที เราก็เฮ้ย เสียงอะไรวะใช่หรือเปล่าวะ แต่ไม่ลืมตา
อือหือ
ก็เลย ไม่ใช่มั้งหันตะแคงขวาดีกว่า ก็เลยหันตะแคงขวาหลับตาอยู่แต่ในใจคิดว่า ถ้าจะใช่อ่ะ อาจจะมาอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีเสียงอย่างนั้นจริงๆเสียงเดิมเลยนะสะอื้นอีกสองครั้งเหมือนเดิมแบบมันชัดมากเลยอ่ะข้างหูบนหัวอ่ะ ก็แบบตอนเนี้ยครั้งที่สองเราก็แบบเฮ้ย น่าจะใช่แล้วแหละ ลืมตาดีปะวะหรือว่าไม่ลืมตาดีวะถ้าลืมตาไปจะเจอเขาทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย สรุปก็นับหนึ่งสองสามก็หันไปฟึบ ก็ไม่มีอะไร
อ
เอื อ
ม
ก็ จากนั้นก็เลยรีบวิ่งลงมาข้างล่างเลยตุ๊ดๆๆก็คือกลัวไงเออยังยังไม่ได้เล่าให้ที่บ้านฟัง
อ่าฮะ
จน ไม่นานวันเนี้ยมาพูดกับป้าบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวว่าจะเอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้อิ่มฟังว่าที่เราเจออ่ะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อิ่มจะเห็นภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้ป้าก็เลยบอกอ้าวจริงเหรอนกได้ยินเหรอคือวันนั้นน่ะวันที่เขา วันที่เขาเสียแต่ป้ายังไม่รู้ว่าเสียเพราะว่า
อืม
เหตุการณ์ที่เขาเสียคือตอนกลางคืน
อืม
ป้านอนอยู่ที่บ้านคนเดียวแล้วเขาฝันว่า พี่คนเนี้ยมาหาที่บ้านเดินเดินมาแต่ว่าหน้าเขาอะนิ่งๆแล้วก็ไม่พูดอะไรป้าก็เลยถามอ้าวมาทำไมล่ะ มาหาเก่งเหรอลูกชายป้าชื่อเก่งอะไรเงี้ยมาหาเก่งเหรอนู่นเก่งอยู่บนห้องเขาก็มองหน้าเฉยๆแล้วเขาก็เดินขึ้นไปบนห้องหายไปอะไรเงี้ยอืมพอพอตอนเช้าก็เลยรู้ว่าอ้าวเขาเสียแล้ว
อื
อืมเนี่ยก็เลยแบบ
ม
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่แบบมันชัดมากเลยอ่ะเออว่าแบบเสียงสะอื้นอ่ะ
เราว่าเป็นไปได้นะเพราะว่าในช่วงที่วิญญาณแบบเหมือนเพิ่งเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
อืม อืม
สามวันแรกเจ็ดวันแรกเงี้ยถ้าเวลามีใครคิดถึงเขามากๆอ่ะเขาจะไปหา
อื
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้แล้วพวกเนี้ยมันมันเหมือนเราให้การ์ดเชิญเขาไปอ่ะ
ม อ๋อ
พอเราไปคิดถึงเขา
เราคิดถึงเขา
เจ้าที่เขาก็ต้องอนุญาตให้เข้ามา
อือฮะ
แล้วพวกนี้จะเข้ามาผ่านช่องทางจิต อ่าก็จะเข้ามาแบบในระดับหนึ่งอย่างเงี้ยอืม
อืม โอ้แต่เสียงมันชัดมากแบบสะอื้นแบบเหมือนในหนังผีเลยอ่ะ
อืมแต่มันนานแล้วไงหนูก็เลยสื่อไม่ได้
<chuckles> อย่างเงี้ย โอ้ยี่สิบ ยี่สิบปีอ่ะยี่สิบกว่าปีอ่ะ
อืมแต่หนูคิดว่าสิ่ง
อืม
อ้าวถ้า
ที่พี่นกเจอน่าจะเห็น
ถ้าเรานึกถึงใครที่อย่างงี้แล้วมาให้เห็นน่ะ แล้วมีวิธีป้องกันยังไงที่นึกถึง แล้วก็
ไม่ได้ต้องไม่นึก
ไม่ให้เขามา
ต้องไม่นึก
ไม่นึกมันไม่ได้เนาะ คนรู้จักบางทีเราก็ต้อง
โอ้เรานึกคิดไปแล้วใช
อืม
คิด่อะ
ไม่งั้นก็บอกเจ้าที่ตั้งแต่แรกเลยวันนี้
ไม่อนุญาตให้
อ๋
เออไม่อนุญาตให้ใครเข้ามา
ใคร
อ
เพราะอย่างตอนที่เพื่อนอิ่มเสียชีวิตอะค่ะอิ่มก็
อ๋อบอกเจ้าที่
เศร้ามากเนาะร้องไห้เลยดีกว่าตอนที่รู้อะแบบโห ก็สนิทอะร้องไห้ร้องไห้แล้วบอกเฮ้ยมันแต่เราก็ไม่ร้องไห้เพราะเสียใจว่ามันเสียมันตายอะ
อือฮึ
แต่เราไม่ได้ร้องไห้เพื่อจะให้มันมาหาเราไง <laughs> เราก็แบบว่าเฮ้ยมึงไปหาคนอื่นนะไม่ต้องมานะไม่ต้องมาก็นอนหลับปกติอย่างเงี้ยแต่พอใกล้ๆมันจะมาช่วงประมาณตีส
<chuckles> จิตเราไปถึงเขา
ตีสามตีสี่คือเอาง่ายๆหลับไปอ่ะยังฝันถึงเลยว่าแบบไปเที่ยวไหนกันมาแบบ hang out กันเพื่อนๆอย่างเงี้ยไปเที่ยวป่าเที่ยวน้ำตกไปคือมันไปกันเยอะมันสนิทมากอ่ะแล้วเป็นแฟนของเพื่อนด้วยอย่างเงี้ยพอเกือบเกือบโพเพ
อื ม อืม
รู้สึกเลยอะว่ามีคนมาลูบขาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราอ่ะปกติอ่ะเราอ่ะจะนอนเตียงอิ่มมันจะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างหมดเลยแล้วขวามือเนี่ยมันจะเป็นโซฟาเตียงอิ่มปกติอิ่มจะนอนนอนฝั่งโซฟาจะไม่ค่อยนอนริมนี้แต่คืนนั้นน่ะไม่รู้เป็นอะไรบอกยีว่ายีนอนฝั่งนี้อิ่มจะนอนฝั่งนี้อ่ะเราก็จะนอนติดติดหน้าต่าง
กำแพงปะ
ติดหน้าต่างเลยมันเป็นหน้าต่างบานเลื่อนอย่างนี้สี่บานเต็มตัวอ่ะแล้วก็เป็นม่านหมดเลยเราก็นอนฝั่งนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็นอนนอนนอน
ต่าง อื มอืม
แล้วก็รู้สึกว่ามีคนลูบขาอย่างเงี้ย แล้วก็ลูบอีก คือแบบใช่แล้ว ป้ามันคงไม่ลูบกูตอนตีสี่หรอกมันต้องหลับ ได้ยินเสียงแบบ เคอเคออายีหลับอยู่
หลับ
ไม่ใช่ยีแหละ เราก็ค่อยๆหลีตานิดนึงแต่ด้วยความที่ใส่คอนแทคไงถอดคอนแทคก็ต้องไม่ได้ใส่แว่นฮะ
เออ
แว่นมันก็อยู่หัวเตียงถ้าเอื้อมหยิบเนี่ยมึงต้องรู้แน่ๆเลยก็แบบอืมลืมตาขึ้นมาอีกนิดนึงชัดเลย รู้เลยว่าเป็นเพื่อนเราอะใส่ใส่เสื้อปกติของมันเลยแบบใส่เสื้อแขนสั้นคอกลมแล้วใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็นั่งลูบขาเราอยู่อย่างเงี้ยื
อ
แล้วไม่พูดอะไรเลยไม่พูดเลยแล้วเราก็แบบว่า
ม
นึกในใจละอย่าทำแบบนี้เรากลัว อย่ามาหาอิ่มแบบนี้
อืม
ไปหาคนอื่นได้ไหม ไปหาเพื่อนคนอื่นได้ไหม แล้วตอนนั้นก็แบบพูดชื่อเพื่อนไล่แม่งไปทีละคนเลยไปหาคนนี้สิไปหาคนนั้นสิไปหาคนนู้นสิไม่ต้องมาหาอิ๋ม แล้วมันเหมือนแบบหัวเราะอ่ะเพราะมันขี้แก้ไอเนี้ยมันก็หัวเราะแบบหัวเราะก้มหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็หายไป
อืมอืม
แล้วเราก็แบบหลับแบบมันง่วงอ่ะตีสี่แล้วว่าลืมมาเออไม่เป็นไรนอนต่อเหอะก็ไม่เป็นไรละแล้วก็พยายามเอาขาไปแตะยีให้ได้เพราะขยับได้แล้วไงถ้าขาแตะกันมันจะไม่เป็นไรก็เอาขาไปแตะป้าแล้วก็นอนต่อเจ็ดโมงเช้ากี้
อืม
ใครโทรหากูตอนเจ็ดโมงวะก็หยิบโทรศัพท์มาเออว่าไงมึงมึง ไอ้จุดจุดมาหา
อิมบอกอิมบอกให้ไปหา
แล้วอีกก็ หัวเราะเลยก็บอกอ๋อมึง เสื้อยืดคอกลมสีเทากางเกงขาสั้นใช่ไหมไอ้เอ็มมึงส่งมา ส่งอะไรอ่ะกูก็โดนเหมือนกันกูโดนตอนตีสี่มึงโดนตอนกี่โมงตีห้า
กลับจากของอิงไปพอดี
ใช่ วันจัดมาเพื่อนอีกคนหนึ่งไลน์มาเอออิ่มเรามีเรื่องจะปรึกษาคนนี้ไม่สนิทด้วยนะคนละกลุ่มแต่ว่าอยู่ชั้นเดียวกันอยู่มัธยมเดียวกันเรียนมสี่มห้ามหกด้วยกัน
เออ รู้จักกันหมด
ใช่ เอออิ่มเรามีเรื่องปรึกษาเออไปไงสบายดีหรอไม่ได้คุยกันเลยอืมเรากลุ้มใจมากเลยอะ เป็นไรหรอ ไอ้จุดๆๆอ่ะมันมาหาเรา และอิ่มก็ยิ้มละเสื้อคอกลมสีเทากางเกงขาสั้นใช่ไหมกางเกงยีนใช่อิ่มอิ่มก็เจอใช่ไหมเออเราก็เจอเหมือนกันไม่เป็นไรนะไปทำบุญให้มันเถอะมันก็คงจะคิดถึงเพื่อนทุกคนแหละ <laughs> แต่คนนี้เราไม่บอกวิธีไม่ได้สนิทไงแต่อีกคนนึงเราสนิทไง
อืม วันนี้เขาไปหาหลายคนเลยเนาะ
เออ ใช่เพราะว่าจิตมันนึกถึงพี่แล้วเพื่อนมันสนิทกันมากพี่นกมันอารมณ์แบบพวกเราอย่างนี้เลยอะเราก็แบบสนิทกันมากเลยอะ
โห อืม
ไม่ใช่
ก็คนที่ไปหาคือไอ้กิฟ
ไม่ต้องมาหากันนะ
เออเออ
เออมันไปหาไอ้กิฟไงแล้วไอ้กิฟก็โทรมาด่าอิ๋มเออแล้วอิ๋มก็บอกว่าทำแบบนี้
แต่กิฟก็หลายรอบแล้วที่อิม <laughs> ให้เขาสื่อได้เนี่ย
ใช่ใช่ ส่งกันไปส่งกันมาอีก <laughs> เพื่อนสนิทไงเพื่อนสนิท
สันนิษฐานเนี่ย ตอนนี้เราต้องคิดได้เลยเราจะไม่นอน
เราต้องส่งไปหาพี่เจคไง
ฟัง พี่หาเจ๊กตลอด
เอ
ไม่ไม่ไม่
เพราะว่าพี่เนี่ย
อ
ส่งหาพี่น้อยพอคนเดียว
ไม่เพราะว่าพี่เนี่ยเวลาไปไหนหรือไปที่เวลาไปถ่ายกับอิมหรือ
พี่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอเรื่องน่ากลัว ก็จะบอกทุกครั้งเลยถ้ามาหาไม่ไรฝันให้ไปหาเจ๊กและให้เจ๊กมาบอกพี่ว่า
เออมีอะไรไปหาเจ๊กใช่ไหม
หาในฝันนะ
ต้องการอะไร
หาในฝันนะ
เออ หนูก็บอกว่าเนี่ยถ้ามีอะไรนะไปหาพี่น้อย
เออ
ไปหาพี่น้อยต่อไปหาพี่น้อย
ไม่ต้องหาหนูเพราะพี่น้อยเนี่ยบุญเยอะสวดมนต์ก็บ่อยแผ่เมตตาก็
เอางั้นเราก็
แผ่
เก่ง
เปลี่ยนสิงั้นเราก็เปลี่ยนดิตอน
เมตตา
อะไรนะ
หลังเราทุกคนที่ไปในกลุ่มเดียวกันเราก็บอกให้ไปหาพี่
หาพี่
เอ
น้อยและพี่น้อยมาบอกเรา
น้อย พี่น้อยแผ่เมตตาเก่ง
เออพี่น้อยแผ่เมตตาอะไรก็ได้ต่อไป
อ <laughs> ปรากฏว่าไม่ไปหาสองคนนั้น
ต่อไปเราต้องเปลี่ยน
เพราะว่าเครื่องรางของขลังเยอะไปเต็นท์ปันปัน
ไปหาปันปัน
เออสื่อได้อีกคนนึงมันมันก็สื่อได้อีกคนนึง
ปันปันอยู่คนเดียว
โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องน่ากลัวน่ากลัวของพี่ธเนศดีกว่าเป็นเรื่องอะไรคะพี่ธเนศ
ก็ เป็นเรื่องเอ่อพูดคุณนกพูดเรื่องความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของพี่สาวตะกี้ขออนุญาตเขามาเล่าละ
อื ม
อ่าพี่สาวเนี่ย เป็นคนที่มีความสามารถคือเป็นนักฝัน
อ่าอ่าเป็นคนที่ฝันแม่น
เป็นฝันแม่นไม่ใช่หวยนะฝันแม่นคือว่า
อืม ค่ะค่ะ
ถ้ามีใครที่ป่วยแล้วถ้าคืนนั้นเขาฝันถึงเนี่ยเช็คไปเลยเพิ่งเพิ่งจะเสีย
อ๋อ
คล้ายๆกับว่าเขาเป็นคนที่สื่อง่าย ฉะนั้นใครที่เสียแล้วมักจะมาสื่อเขา
ค่ะ อืม
อ่า แล้วก็อย่างเช่นมีคนส่วนใหญ่เป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยแม่บ้านที่เขาป่วยแล้วกลับไปอยู่สมัยก่อนแม่บ้านอีสานซะส่วนใหญ่ใช่ไหมพอป่วยแล้วกลับไปอยู่บ้านนอก
ค่ะ อืม
แล้วถ้าวันไหนเขาฝันนะเช็คไปเลยเนี่ยเพิ่งเสีย
อืม
อ่าฮะแต่อันนี้มันก็มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งคือพี่สาวว่ามีพี่มีพี่เขยพี่เขยกับน้องชายเขาก็ไปซื้อที่ดินไว้แปลงหนึ่งเหตุการณ์เกิดเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้ว
อืม
นะครับซึ่งบางพลีตอนนั้นก็ยังยังไม่อยู่สภาพที่เจริญขนาดนี้ยังเป็นบ้านนอกอยู่
อืมอืม สมัยนี้หมู่บ้านเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ ตอนนั้นซื้อที่ดินไว้ แล้วก็พี่สาว ด้วยความฝันแม่นก็วันหนึ่งก็นอนนอนแล้วก็ฝันฝันว่ามีผู้ชายสองคนมาหาที่บ้านบ้านอยู่ในกรุงเทพนะที่ดินอยู่บางพลี แล้วก็ฝันว่ามีผู้ชายสองคนมาหาที่บ้านบอกว่าคุกเข่าต่อหน้าเขาขอความช่วยเหลือบอกเจ๊ช่วยทำบุญให้หน่อย ผมชื่อสมมุติชื่อแล้วกันผมชื่อนายเอ
อืม
ผมชื่อนาย บี เสร็จแล้วพี่สาวก็ตื่นขึ้นมาก็
สองคน
สองคน แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็มาเล่าให้ผมฟังเล่าให้คนว่า
อืม
เฮ้ยฉันก็ฝันเห็นในคนหนึ่งชื่อนาย เอ คนหนึ่งชื่อนาย บี มาขอให้ฉันช่วยทำบุญให้เขาฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
อืม
ฉันก็มีเพื่อนชื่อ เอ แต่หน้ามันไม่ใช่อย่างเงี้ย อ่า
อืม
แล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครก็ผ่านไป พอผ่านไป หนึ่งสัปดาห์ ก็เลย โทรมาบอกผมเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วเอเอกับบีเป็นใคร เพราะว่า
อ๋อ
อาเจกอาเจกคือน้องชายของพี่เขย
ค่ะ
ไปดูที่ ไปดูที่พอไปดูที่ปุ๊บก็จะไปเจอกับพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นยังเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ยังเป็นบ้านนอกอยู่เลย
อืม ค่ะ
แล้วก็อ้าวก็เจออ้าวเฮียก็มาทักมาคุยแล้วก็บอกเออเนี่ยเพิ่งเกิดเรื่องที่นี่นะอ่ามีอะไรเหรอ มีโจรสองคน
อืม
ถูกตำรวจ วิสามัญเข้าไปตายข้างใน
อืม
อืม
แล้วก็สุดท้ายสุดท้ายเขาก็เลย เฉลียวใจเฮ้ยเนี่ยมันมีเรื่องฝันตรงนี้หรือเจ๊เบสองคนนี้นะก็เลยไปเช็คชื่อ
อืม
ผมไม่รู้ว่าเช็คกับตำรวจหรือเช็คกับกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ปรากฏว่าชื่อตรงกับชื่อนายเอ
โอ้โห
กับนาย บี ตรงกับที่เขาฝันเลย ก็เลยรู้แล้วอ๋อสองคนนี้สื่อเข้ามา
อือฮะ
ผ่านความเป็นเจ้าของที่ดินของพี่เขย
อือหือ
อ่าแล้วก็มาบอกเขาขอให้
สุดยอด
ไปซื้อที่
ช่วย
ไปซื้อที่ตรงนั้นพอดี
เออ
ไปเขาไปตายในที่ตรงนั้นพอดีแล้วซื้อก่อนตอนซื้อก็ดูฮวงจุ้ยอะไรเรียบร้อยสินแสดูฮวงจุ้ยละแต่
ที่
อืม
สุดท้าย
ขนลุก
เรื่องมันเกิดเรื่องหลังจากที่เราซื้อมาแล้ว
ซื้อแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ไม่มีอะไรไม่ดีนะเขาก็บอกว่าทำนองว่าถ้าทำบุญให้แล้วเขาจะเหมือนให้โชคให้ลาภเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ เออเดี๋ยวเขาก็ไปแหละ
แล้วเขาก็ไปแล้วก็ให้โชคให้ลาภ
อืม
แต่ก็
อืม
อันนี้มาฟังหลังจากนั้นนะเขาบอกว่าพอดีมันเมื่อธุรกิจมัน โตขึ้นปุ๊บอย่างเงี้ยเขาบอกทั้งทั้งที่ดินทั้งไอ้สิ่งปกเขาสร้างโกดังไง
อืม อืม
ให้โกดังเขาเขาได้มาฟรีๆเลย
อื
อ๋
ม
อ่า
เจริญรุ่งเรืองขึ้น
อ
ใช่ใช่
สุดยอด
เออแต่แต่เรื่องที่เขาฝันเนี่ย บังเอิญวันนี้ที่เขาพระมาให้พี่อะ
อ่า
วันนี้บังเอิญที่เขามาส่งพระที่บ้านพี่แล้วเขามาเล่าเรื่องความฝันเนี่ยแหละเขาเนี่ยเมียภรรยาเขาอะเป็นคนที่พอฝันอะไรหรือเห็นอะไรเนี่ย
อืม
มันจะเกิดเรื่องจริงแล้วคนที่มาหาเขาเนี่ยเหมือนกับสองสามวันก็จะมีเรื่องอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเขาอะตอนเช้า เขาอะขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเพื่อจะไปซื้อของกินตอนเช้าแล้วก็ไปเจอคนหนึ่งผู้ชายมาซื้อเหมือนกันแต่เขาไม่เห็นหัว
อืม
อ้าว
อ่า
คือหัวเขามองแล้วไม่เห็นแต่เขาเป็นคนที่สื่อพวกนี้ได้ด้วยนะแต่ตอนนี้เขาท้องเขาเลยทำพิธีเขาปิดไปแหละเขาให้ปิดให้พระทำปิดให้แล้วเขาปรากฏว่า
อือหือ อืมอืม
ไม่เห็นหัวแล้วก็ก็เขาก็ขับรถแต่เขาไม่กล้าบอก แล้วพอเขาขับมาได้ครึ่งนึงเขาก็แบบอยาก
อืม
ไม่สบายใจ
จะบอกเขาอะไม่สบายใจว่าให้ไปทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยก็หันกลับไปอีก
อืม
ก็ไม่มีอีกก็ไม่มีหัวอีกคือแต่เขาก็เป็นคนไม่กล้าไปบอกนะเขากลับมาบ้านมาเล่าให้แม่ฟัง
อืม
พอหลังจากนั้น สองวันเขาไปซื้อของที่ร้านเนี้ยแล้วเขาก็บอกว่าผู้ชายคนเนี้ยเสียชีวิตแล้วนะ
โอ
อืม้เนี่ยเหมือนความฝันที่เขาเห็นนี่เลย
ย ไม่ได้เลยนะคะคือถ้าสมมุติว่าเห็นว่าเพื่อนคนรู้จักหรือไม่รู้จักแล้วถ้าอยากช่วยจริงๆนะคะแต่ต้องไม่ท้องนะก็ต้องเดินไปให้ใกล้ที่สุดอะค่ะแล้วหาหมวกหรือหาผ้าอะไรก็ได้
เออ
คลุมให้
เออพี่พี่เคย
ละ อ่า
พี่เคยตอนพี่เรียนราม
อ่า
แม่พี่เนี่ยมาพักกับพี่ที่บ้านอันนี้เนี่ย อยู่ๆตอนเช้าอ่ะเขาเอาผ้ามาแล้วเขาคล้องคอพี่แล้วก็ชากอย่างเงี้ย
อ่า
พี่ก็ตกใจว่าแม่พี่ทำอะไรกับพี่แม่เขาบอกว่าเหมือนกับเขาฝันว่าพี่เนี่ยไม่มีหัว
อืม ใช่
เออแต่แม่พี่เคยทำกับพี่ครั้งหนึ่ง
นั่นแหละทำอย่างนั้นแหละแล้วเขาคือเหมือนเอาหัวคืนอ่ะแบบ
เราต้องเราต้องพูดไหม
เออแม่เขา
ว่าเอาหัวมาให้นะอืมเอาหัวมาคืนนะ
เออเออนั่นแหละอันนี้อันนี้พี่เจอกับตัวเองเนี่ยกระชากออกมา
อืม หมวกก็ได้ผ้าก็ได้คลุมเข้าไปแล้วบอกเอาหัวมาคืนแล้วนะอายุยืนนะลูกอย่างเงี้ยแคล้วคลาดปลอดภัยนะอย่างเงี้ยทำได้
อันนี้เคราะห์เคราะห์จะมาตกที่คน
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่เพราะคือเหมือนกับว่าถ้ามีถ้ามีวาสนาจะต้องช่วยเหลือถึงจะเห็นเพราะถ้าไม่มีไม่เห็นค่ะยังไงก็ไม่เห็น
ไม่ใช่ไหม อืม เหมือนเขามาเตือนว่าเออช่วยกันหน่อยอ๋อ
ใช่แต่ว่า ก็คือเหมือน มันก็เคส by เคสนะมันก็เคส
ครับ
by เคสอ่ะ วันหนึ่งอิ่มก็เคยเจอตอนนั้นไปถ่ายรายการ อิ่มก็ไม่ตั้งใจนะที่จะเห็นแต่เผอิญว่า แค่มองผ่านไปแค่เนี้ยเห็นเลยว่าเขาไม่มีหัว
อืม
แล้วเราก็สะกิดพี่เลยบอกว่าเฮ้ยเราเห็นจริงมันไม่มีหัว แล้วเขาก็รู้แล้วแล้วเขาก็เดินไปทำอย่างนี้เลยเขาก็ถอดหมวกเขามาใส่หมวกแก๊ปเงี้ยค่ะเขาก็ถอดหมวกเขามาแล้วก็เดินไปแล้วก็สะกิดอย่างเงี้ยแล้วก็รีบเอาเอาเอาหมวกเนี่ยสวมไปเลยคนนั้นเขาตกใจแบบเป็นไรพี่บอกว่าเอาหัวมาคืนอืมแค่นี้แหละแล้วเขาก็หาไม่เป็นอะไรแต่
อืม ใส่ให้
หลังจากนั้นประมาณสักปีสองปีอ่ะ ก็เสียชีวิตอืม
คนคนที่หัวคนที่ไม่เห็นหัว
ก็ ก็เหมือนมาต่อนะ
ก็คือต่อได้
คือมันต่อได้แค่นั้น
แค่นิดนึง
อืม
อืมมันต่อได้แค่นั้น น่ากลัวน่ากลัว เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นที่กาญจนบุรีตอนนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณปห้าปหกแล้วก็ไปเที่ยวแพกันมีบ้านน้าหนวดแล้วก็บ้านเรามีอิ่มมีเอ็กมีป้ามีม้าแล้วก็โอ้โหญาติพี่น้องไปกันหมดเลยจำได้คร่าวๆนะ มันก็เป็นเป็นแพอยู่ริมน้ำอะพี่ก็จอดรถต้องจอดรถบนฝั่งใช่ไหมแล้วก็ต้องเดินลงไปคือแบบมันชันอย่างนี้เลยนะก็ต้องค่อยๆเดินเดินลงไปแล้วก็ ก่อนที่จะข้ามไปแพมันก็จะเป็นอีไม้ไผ่ที่ไม่มีความมั่นคงใดๆ
ให้เราเดินไป
เออแล้วก็ต้องเดินเดินเดินไปแล้วพอเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นแพที่มันมีระเบียงอยู่ข้างนอกมันอย่าอย่าเรียกว่าระเบียงเลยมันเป็นพื้นที่โล่งน่ะเพื่อให้เราเดินรอบได้แล้วในห้องเนี่ยมันก็เป็นแต่ละห้องอ่ะมันก็เป็นห้องที่มุงด้วยไม้สานอ่ะไม้ขัดขัดขัดกันอ่ะอ่านั่นแหละแล้วก็เรียงห้องที่หนึ่งห้องที่สองแล้วก็เว้นที่กว้างๆไว้สำหรับนั่งกินข้าวกินเหล้ากันแล้วก็เป็นสองห้องแล้วก็เว้นที่กว้างๆอิ่มก็ไปถึงปุ๊บโอ้โห ป๋าก็เอามาน้องอิมลงน้ำลงน้ำตอนเด็กๆต้องมีชูชีพจำได้เลยต้องใส่ชูชีพสีเหลืองถ้าไม่มีชูชีพสีเหลืองจะไม่ลงน้ำแล้วก็ตอนนั้นไปถึงประมาณสักสี่โมง เจเอ็กก็โดดลงไปตุ้ม ด้วยความเป็นเด็กต้องอยากเล่นน้ำใช่ไหม
ถูก
แต่สิริพรมองลงไปในน้ำน้ำมันวนอย่างเงี้ยฟิงฟิงแต่ทุกคนไม่เห็นเหมือนเราอะเราก็งงเฮ้ยเจ๊เขาไม่กลัวเลยเนาะเออแล้วน้ำมันก็ไหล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 ไปแต่ด้วยความที่แพเขาก็จะทำตะข่ายกั้นเป็นช่วงๆเพื่อที่จะแบบพยุงเราแล้วเกาะไม้แล้วก็ค่อยวนไปใหม่อะไรอย่างงี้ป้าก็กระโดดลงไปตุ้มแล้วหนวดลงไปตุ้มทุกคนตุ้ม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 หมดเลยอิ่มไม่กระดิกไปไหนเลย เพราะเราเห็นแล้วว่าในน้ำอ่ะมันไม่ปกติ มันเป็นมัน
น้ำวน
มันวนอย่างเงี้ยฟึ้งแล้วมันก็ไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็มันวนอย่างเงี้ยไปอีกจุดหนึ่งแล้วมันก็วนอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นแล้วว่าทุกคนอ่ะน้ำมันเชี่ยวมากพี่น้ำมันวิ่งไปทางเนี้ยมันวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องลอยไปติดอีตาข่ายนี้หมดเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ลง เราก็นั่งดูเขาเล่นกันสักพักหนึ่งเจ๊เอ็กเหมือนเป็นตะคริวเว้ยเออแต่ว่าด้วยความที่พ่ออยู่ข้างล่างไงป้าเขาก็รีบดึงขึ้นมา เอาละพี่กูยังเป็นตะคริวเลยพ่อยังต้องช่วยเลยไม่ลงใส่ชูชีพแล้วก็นั่งอยู่ข้างๆอ่ะแล้วก็ไม่ลงแล้วฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยมันเป็นป่าหมดเลยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันเป็นป่าเดี๋ยวก็เป็นเขาเรียกนะเป็นไผ่เป็นต้นไม้ต้นไม้ป่าก็ไปป่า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 เต็มไปหมดตอนเช้าๆก็จะเห็นแบบมีความดินแดงหน่อยดินน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นต้นไม้พอตอนกลางคืนเราก็นั่งเล่นอยู่พ่อแม่เราก็กงเล่ากันนู่นนี่นั่น เราก็มองออกไป แล้วเราก็เห็นว่ามันมีเงาดำๆเดินจากข้างบนลงมา แล้วมันเดินลงน้ำมันเดินลงน้ำใช่แล้วมันเดินลงน้ำแล้วมันเดินเหมือนคนจมน้ำอ่ะพี่
เดินจากป่า อืม
มันก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วมันก็ค่อยๆจมค่อยๆจมไปเรื่อยๆในขณะที่มันจมมาถึงครึ่งนึงแล้วอ่ะมันอยู่ที่ขอบของกลางแพแล้ว
อ่า
กลางกลางกลางแม่น้ำเนี่ยที่ใกล้จะถึงเราแล้วอ่ะ
อืม
เราก็สะกิดละ พี่ไอ้พี่ไอ้เห็นเปล่า เห็นอะไรอิ่มไม่มี จริงเหรออืมไม่มีเราก็หันกลับละ พอที่แรกเราหันไปทางน้ำไงแล้วเราอ่ะด้วยความเป็นเด็กชอบเล่นน้ำมากเราก็เอาเท้าไปแตะแตะนิดนึงไม่ได้เล่นไงก็แค่เอาเท้าแช่แช่คงไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้เราก็เอาเท้าขึ้นมา
อืม
แล้วพี่แอก็ถามเอ้าทำไมอ่ะไม่เล่นเหรออืมแถวนี้มันไม่มีไฟเหรอริมเนี้ย อ๋อมีมีเดี๋ยวพี่ไปปิดไปเปิดให้อ่ะเขาก็เดินไปเปิดนะอีกก็ว่าโอเคมีไฟแล้วกลัวลงได้ก็ลงไปแล้วก็เล่นต่อก็ไม่เห็นอะไรเราก็หันไปก็แบบแม่เขาก็ย่างปลาหมึกย่างอะไรมาวางให้นะแล้วก็นั่งกินกันสักพักนึงขามันโดนกระตุกเนี่ย
อืม
แล้วเราก็แบบเฮ้ยอย่างนี้เลยอ่ะแต่ว่าด้วยความที่พี่เขาไวมากเขาก็คว้าตัวเราอย่างนี้เลยแล้วเราก็
จับ
<laughs> คือแบบเด็กอ่ะ <laughs> จับขาหนู แล้วป๋าก็รีบวิ่งมาทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะเราเป็นเด็กเห็นผีเขาก็ต้องรีบมาฉุกป๋าก็อุ้มเราลอยเลยเพราะตัวเราเล็กไงก็อุ้มเราลอยเลยบอกว่าไม่เป็นไรเขาเรียกเราน้องเล็กน้องเล็กน้องอิ่มไม่เป็นไรน้องเล็กน้องเล็กไม่เป็นไรมามามาแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วป๋าก็แบบปลอบมาเรียกขวัญเรียกขวัญไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วตอนนั้นอ่ะป๋าก็เอาหูเลือดของเลยแล้วแบบตอนนั้นอ่ะจิตตกแล้วแล้วก็แบบเกลียดไปเลยไม่ไปแพอีกแล้ว
อืม ตอนโดนจับนี่แบบ เหมือนจะเดินดึงลงไปป่ะ
พี่มันคว้าอย่างนี้เลยปุ๊บ
ดึงลงไปเลยเหรอ
อย่างเงี้ยใช่เพราะว่าตัวหนูอ่ะห้นูนั่งอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ลากลากเราลงไปอย่างนี้เลยอ่ะแล้วพี่เขาคว้าหนูเร็วมากเลยนะแทบจะจิกหัวหนูแล้วอ่ะเขาคว้าหนูอย่างนี้เลยอ่ะแบบอิมอย่างเงี้ยพอเขาอ่ะเขาโตกว่าหนูไงเขาเห็นแล้วว่าหนูอ่ะจะลงไปแต่หนูบอกหนูไม่รู้เรื่องหนูรู้สึกเลยว่าหนูโดนดึงลงไปอ๋อแล้วหนูก็แบบกลัวมากเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอ อืม งั้นตกลงไป เออ อืม อืม
ใช่พวกเรียกว่าพรายน้ำอะไรป่ะ
อิ่มว่าน่าจะเป็นพายน้ำและพายน้ำตัวนี้มันน่าจะเห็นว่าอิ่มมาเห็นมัน
พรายน้ำใช่ไหม อ๋อ
เพราะว่ามันน่ะจ้องอิ่มตั้งแต่ตอนเดินลงมาจากฝั่งนู้นและอิ่มก็ไม่คลาดสายตามันเลยด้วยความมันเด็กไงพี่
อืม
ฟิลนึกออกไหมพี่ทะเลแบบอะไรวะ
เห็นเป็นเงาดำ
อืม เออแล้วเรามันต้องสงสัยดีถ้าเราเป็นมนุษย์เราจะบอกเฮ้ยเห็นนิดเดียวเฮ้ยไม่เอากลัวไม่ได้ที่กลัวขนาดนี้เพราะจ้องมัน <laughs> ก็จ้องมันเรื่อยๆจนแม่งมาครึ่งทางแล้วแล้วมึงก็หายไปชัดและว่าใช่แน่ๆแต่เราตอนเด็กๆก็ไม่รู้ว่ามันคือพายน้ำเราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นวิญญาณที่แบบตกน้ำตาย
ๆอืม
แล้วก็แบบเหมือนขึ้นฝั่งไปก่อนแล้วก็รอเวลาแล้วก็ตกอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยพี่เออโอเคก็วันนี้นะคะก็เรื่องสนุกประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ธเนศอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะคะและขอบคุณพี่ๆที่มาเล่านะคะให้ความสนุกสนานแก่รายการเรื่องเล่าแคมป์ไฟนะใครที่มีเรื่องเล่าสนุกๆนะคะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์อยากจะมาเล่าในรายการอย่าลืมส่งมาใน inbox เพจเรื่องเล่าแคมป์ไฟนะคะแล้วหมิมขอฝากติดตามรายการเรื่องเล่าแคมป์ไฟในช่อง YouTube อุ๋มอิ๋มไดอารี่ด้วยนะคะวันนี้เราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ